มีหลักฐานเรื่องหนึ่งนะฮะถ้ากัมพูชาจะมาเถียงว่า
อา ๆ
อันนี้ของฉันเนี่ยนะ
เออๆ
ต้องดูนี่นะฮะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ชื่อ Facebook เป็นภาษาอังกฤษนะ ชื่อวิโรจน์ ตันทิกุลถ้าอ่านตามนามสกุลนะฮะ นำภาพในอดีตนะฮะคุณวิโรจน์เนี่ยเอาภาพในอดีตเมื่อปีสองห้าสองสามนะครับ สมัยเขมรแดงเนี่ยในเขมรเนี่ยเกิดการสู้รบอย่างรุนแรงระหว่างกองทัพเวียดนามกับทหารเขมรแดง ชาวบ้านก็ต้องอพยพหนีตายนะครับเพราะว่ากลัวความไม่ปลอดภัยนะฮะกลัวถูกลุกหลง กองทัพเวียดนามตอนนั้นจัดหนักจัดเต็มนะฮะกับฝั่งของเขมรแดง ชาวบ้านก็เลยมาขอลี้ภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มาขอหลบภัยสงคราม อยู่ในพื้นที่อำเภอโคกสูงกับอำเภอตาพระยาของจังหวัดสระแก้ว นี่นะฮะ จากในภาพเนี่ยชาวเขมรอพยพหนีภัยสงครามนะฮะ แล้วก็มารอรับการแจกข้าวสารอยู่นะครับ อยู่ที่นี่นี่แหละท่านผู้ชมบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ตอนนั้นทาง ยู เอ็น เนี่ยเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือจัดหาข้าวสารมาแจกให้กับ ชาวเขมรที่อพยพมาอยู่ในไทย เอานี่ ภาพนี้นี่แหละหลักฐานชั้นดีซ้ายมือ แล้วขวามือจะมาเดินประท้วงอะไร บอกให้เปิดทางเปิดทางเข้าบ้านไม่ได้ โอ้โหนี่ฮะ วันนี้อัพจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปคุยกับพี่วิโรจน์นะฮะที่เป็นเจ้าของโพสต์นะครับ พี่วิโรจน์เนี่ยเป็นอดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่ นี่แล้วก็เป็นล่ามแปลภาษากัมพูชาเคยทำงานร่วมกับทหารกัมพูชาแล้วก็ทหารไทยด้วย โดย แกบอกว่าแกขอขยายเรื่องภาพที่โพสต์ก่อนนะฮะ ในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าชาวกัมพูชาเนี่ย ขอเข้ามาอยู่ที่ไทยอพยพหนีภัยสงครามมา เข้ามาอย่างอดอดอยากอยากน้อง ไทยก็ช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม ทั้งเรื่องของที่พักที่อยู่ข้าวสารอาหารแห้ง กางเต็นท์มีผ้าใบไว้ให้ปูนอน อยู่ผ่านไปสองเดือนตอนนั้น ยู เอ็น องค์การสหประชาชาติเริ่มยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้ว แล้วก็ขอให้ไทยเนี่ยช่วยตั้งเป็นศูนย์อพยพให้ชาวกัมพูชาเหล่านี้
ค่ะ
จากเดิมเรากางเต็นท์
อืม
ยู เอ็น บอกช่วยเปิดเป็นศูนย์อพยพได้ไหม มันก็เลยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งสถานการณ์สงครามในกัมพูชาเริ่มสงบ กัมพูชาเขาก็ประกาศให้คนของเขาเนี่ยกลับประเทศได้แล้ว ส่วนใหญ่ก็กลับแต่มีบางส่วนที่ไม่กลับ เพราะเห็นว่าจุดที่อพยพกันอยู่เนี่ยมันมีพื้นที่ทำนาทำไร่
อ๋อ
อ้าวทีนี้พอไม่กลับก็ยึดครองเลยฮะ อันนี้ไร่ฉันอันนี้นาฉัน
อืม
อันนี้บ้านฉัน
ก็คือตีมึนมาเลย มั่วมาเลย
ไอการมึนๆมั่วๆตรงนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีสองห้าสองหกอ่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พี่วิโรจน์บอกว่ามีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าที่ดินตรงนี้ผืนดินตรงนี้เป็นของไทยนะฮะเพราะสมัยนั้นชาวบ้านคนไทยมีเอกสารสิทธิ์ในการเข้าไปทำกิน ออกให้โดยอบต.โคกสูง ตอนแรกชาวบ้านเนี่ยก็เข้าไปทำไร่ทำนาได้ได้ตามปกติเลย จนปีสองห้าสามห้า เป็นช่วงที่กัมพูชาเนี่ยมีการเลือกตั้งครั้งแรก หลังจากนั้นคนไทยที่อยู่ตรงนั้น โดนตำรวจตระเวนชายแดนกัมพูชาห้ามเข้าพื้นที่ อยู่ๆอ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชา แล้วหลังจากนั้นก็เป็นข้อพิพาทเรื่อยมา ซึ่งฝ่ายไทยไม่เคยจัดการอะไรได้เลย คืออยู่ๆชาวบ้านอยู่น้อง
ค่ะ
อ่ะ อพยพแล้วไม่ไปใช่ไหม อ่ามาทำไร่ทำนาอะไรตรงนู้นตรงนี้ ชาวบ้านเรามีเอกสารสิทธิ์เราก็ยังไปทำมาหากินได้บ้าง มาตอนสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองหกเนี่ยสงครามสงบไม่ยอมกลับประเทศ แต่อยู่ไปสักพักหนึ่ง ปีสองห้าสามห้า พี่วิโรจน์บอกอยู่ๆมีตำรวจตระเวนชายแดนกัมพูชาเข้ามา
ตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชา
แล้วมากันพื้นที่ห้ามคนไทยเข้า
อ้าว
บอกพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ของกัมพูชา
ดื้อๆเลยเหรอคะ
ซึ่งฝ่ายไทยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยแล้วคนไทยก็เสียที่ไปเลย
อ้าว
เข้าไปไม่ได้เลย แล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะฮะปีสองห้าสี่แปดนะครับ พี่วิโรจน์บอกว่าตอนนั้นแกก็เป็นล่ามแล้วนะในฐานะล่ามเนี่ยรับหน้าที่ไปทำแผนที่ร่วมระหว่างไทยกัมพูชา ตอนนั้นมีทหารไทยเจ็ดคนทหารกัมพูชาห้าคนในการทำแผนที่ร่วมนะฮะเกี่ยวกับพวกของแผนที่การลาดตระเวนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีการเจรจากันเรื่องหลักเขตแดนว่าปักตรงหมุดหรือไม่สุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะกัมพูชาเนี่ย อ้างว่ายังไงรู้ไหม
ยังไงคะ
เหมือนตอนนี้เลย
ว่า
เราอะแอบขยับหมุดหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยว ก่อน <chuckles>
อย่างนั้นเลย
โอ้
ถ้ารวมๆแล้วเป็นแสนคนคนหนีตายอ่ะ หนีตายหนีความอดอยากพอเริ่มเข้าไปทางเขมรเนี่ย เขาก็มาบอกชาวบ้านแถวนี้ตชดเขาคุมนะตชดเขมรเขาก็มาไล่ชาวบ้านว่าอย่าอย่าทำนาแถวนี้ อย่าทำนาแถวนี้อันนี้เป็นที่ของเขมร นะเพราะหลักที่ปักอยู่เนี่ย เขาอ้างว่าเขาอ้างเลยนะ เขาอ้างเนี่ยพูดได้พูดได้เร็วเขาเขาอ้างว่าเราเนี่ยย้ายหลักเขต พูดได้ออกอากาศได้ ไทยเราเนี่ยย้ายหลักเขตแต่ทางไทยเรายึดว่าชาวบ้านเขามีเอกสารสิทธิ์มีที่ดินมีสคหนึ่ง นะ แล้วมีตัวมีตนซึ่งยังเขายังทำลงทำนาอยู่ทุกวันนี้
คือหลักฐานเรื่องนี้มันก็ไม่ยากอะค่ะไอ้เรื่องย้ายหลักคงหลักเขตอะไรเนี่ยอะ
ครับ
คืออย่างที่บอกถ้ามันเป็นที่ของคุณอะ
อืม
คุณมีโฉนดไหม คุณมีเอกสารไหมมันแค่นี้เองที่ดินอยู่ๆคุณจะมาแค่เดินมองแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนั้นที่ของฉันละกันนะมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ ก็ขนาดหลักเขตปั๊มประทับตาว่าสยามยังหาว่าเราย้าย <laughs> โอ้โห
ยอมใจเหมือนกันนะไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ
นี่เห็นไหม เนี่ย
เออ หรือมันย้ายกันง่ายๆเหรอคะ
ตรงตรง พอตรงไหนไปเจอแล้วคิดว่าจะมั่วนิ่มเอาเอาดินแดนก็หาว่าเราเนี่ย
ย้ายหลักเขต
<laughs> แอบย้ายลุกล้ำเข้าไป
กว่าจะย้ายได้เนี่ยพี่มันปักลงไปอยู่นะมันไม่ได้แค่วางตั้งไว้เฉยๆถูกไหมล่ะ
ใช่มันต้องคงต้องขุดอะไรด้วย
เออ
พี่วิโรจน์ก็ยังบอกว่าเท่าที่เคยทำงานกับ คนกัมพูชาเนี่ยเพราะแกเป็นล่ามไง
ค่ะ
ให้ทั้งทหารไทยแล้วก็เจรจากับฝั่งกัมพูชาเนี่ย แกบอกว่าต้องบอกเลยว่าที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ที่เป็นอย่างเนี้ยกัมพูชาเป็นอย่างเนี้ย
อืม
เพราะมีการสอนกันนะสร้างประวัติศาสตร์แบบผิดๆถูกต้องปลูกฝังกันมาว่าทุกอย่างที่เป็นของไทยคือของกัมพูชา
ปลูกฝังใช่ไหม ค่ะ
แล้วถูกขโมยไป
เออ
ทำให้คนกัมพูชาเนี่ยมีความความคิดแบบแนวคิดเดียวกัน ว่า
เราจะมาเอาของเราคืนจะมาขโมยของเราคืน
ปรา ใช่ปราสาทดินแดนวัฒนธรรมประเพณีสิ่งปลูกสร้าง เราเนี่ยถูกฝั่งไทยเนี่ยขโมยไป นี่คือวันๆก็ ผู้นำเขา
ล้างสมองอยู่แค่นี้
ปลูกฝังคนในชาติได้แค่นี้ ไม่คิดพัฒนาเศรษฐกิจอะไรต่างๆเลยก็วันๆก็ใส่แต่เรื่องพวกนี้ไปแล้วก็เนี่ยฮะ ได้แต่มาเย้ยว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 จะเอาคืนเอาคืนเอาคืนอยู่อย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะมันต้องมีหลักฐานไงเวลาคนเราจะทำอะไรอ่ะสมมุติบ้านคุณอ่ะกฎหมายมีใช่ไหมล่ะเวลาทำผิดเนี่ยคุณก็ต้องหลักฐานมาสู้กันใช่ไหมว่าคุณทำหรือไม่ทำดูพยานดูหลักฐานคุณจะมาร้องปากเปล่าได้ไงว่าเราขโมยของคุณมาคุณไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างในขณะที่ฝั่งบ้านเราหลักฐานเอกสารครบหมดเลยอ่ะ
อืม อืม
เอออันนี้มันก็ชัดเจนอยู่นะคะ